สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ จากหน้างานจริงนะครับในทางการทำเนาะก็ได้มาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับเนาะ อืม สามห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง ไม่แน่ใจว่าห้องครัวจะทำต่อข้างหลังหรือเปล่านะครับเนาะมาให้มาวางคือผู้รับเหมาให้ผมมา วางระบบไฟ แต่แบบผมยังไม่เห็นเนาะเขาให้ผมเขียนคร่าวๆเพราะว่าแบบที่เขาให้มาคือหลอดไฟไม่ครบ ไม่มีทีวีไม่มีแอร์อะไรสักอย่างนะครับเนาะแบบไฟมา แต่ผมจะมาวางระบบให้เขาครับก็ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะว่าใครที่คิดทำไฟบ้านแล้วจะวางระบบไฟยังไงอะไรยังไง ให้มันสวยอะไรประมาณนี้ครับเนาะ นี่คือบ้านของเขานะครับ คือผมได้เข้ามาดูคร่าวๆแล้วครับตอนนี้คือกำลังรอแบบจริงของเขาอยู่ นะฮะนี่คือห้องนอนของเขาอะไรประมาณนี้ มีห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องน้ำในตัว นะฮะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับ ก็หลักการคิดง่ายๆของช่างนะครับ หลักแรกคือต้องมีไฟแสงสว่างมีปลั๊กปลั๊กเสร็จต้องมีแอร์เนาะสมัยนี้ มีแอร์เนาะแอร์เสร็จแล้วห้องโถงมีพัดลมไหม มีพัดลมฝาผนังไหมเนาะ ส่วนในห้องน้ำก็มีแสงสว่าง มีส่งเครื่องทำน้ำอุ่นสายเนาะน้ำอุ่นเอาเอาว่ากันอีกทีเนาะมีพัดลมดูดอากาศออกนะครับ อ่า อะไรอีกอะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในห้องน้ำก็มีปลั๊กมีทีวีให้เขา ทีวีในนี้คือหมายถึงว่าสายทีวีเพื่อที่ต่อเข้ากับ receiver ของทีวีอีกทีนะฮะ ส่วนไฟก็คือเป็นไฟหลักก็คือไฟไฟไฟหลอดกลางหลักนะครับ ส่วนจะมีไฟโชว์อย่างอื่นไหมหมายถึงอ่าไฟซ่อนดาวไลท์อันนี้ไว้อีกที นะฮะ ส่วนห้องโถงนี่คือห้องโถง ฝ้าก็ต้องเป็นหลุมถ้าตามหลักเพื่อความสวยงามเนาะบ้านหลังเป็นล้านนี้ จะมีไฟซ่อนไหมมีดาวไลท์ไหมก็น่าจะมีนะฮะส่วนไฟกลางไฟหลักจะเป็นระยะหรือเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีต้องถามผู้รับเหมาก่อนนะครับ นะประมาณนี้หลักๆของมันแล้วก็ตู้ตู้ไฟ ตู้ไฟตู้ควบคุม จะไว้ตรงไหนได้ที่ไม่ ไม่เกะกะแล้ว ไม่ทำให้บ้านเสีย หรือ เพิ่มความสวยงาม หรือง่ายต่อการตัดตอนหมายถึงเกิดปัญหาตัดตอนง่ายไม่ใช่ว่าไว้ไว้ไปในห้องนอนก็ไม่ดีนะครับเนาะ แนะนำน่าจะไว้คือในสถานคือห้องโถง ห้องครัว ห้องโถงถ้าเกิด ความสวยงามไม่ได้เจ้าของบ้านไม่เอาก็ต้องเปลี่ยนหาจุดใหม่เมนมายังไงสายไฟอยู่ยังไงเสาไฟฟ้าของการไฟอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะส่วนไฟรอบบ้านก็จะมี ไฟหลังบ้านไฟข้างบ้านนะฮะ ไฟข้างบ้านไฟหลังบ้านนะครับส่วนไฟกิ่งก็จะมีอยู่ประมาณสี่ดวง สองเสามุกหน้าบ้านนะครับ สองข้างบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นแนวทางนะครับไม่ได้บอกว่า ผมเจ๋งผมดีนะครับผมแค่ไปให้เป็นแนวทางให้กับใครหลายคนที่คิดทำไฟบ้านเฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือแบบบ้านคร่าวๆที่ผมได้เขียนไว้นะฮะ นี่คือคร่าวๆ นะฮะ แต่ยังไม่เห็นแบบจริงๆของของผู้รับเหมานะครับ ยังไม่รู้ว่าของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนี่ผมเขียนคร่าวๆเนาะทุกอย่างคือมีแอร์ บินดาวไรท์มีเบรกเกอร์ให้น้ำอุ่นมีพัดลมดูดอากาศมีไฟรอบบ้าน สี่ด้านมีไฟกิ่งหัวเสา ไฟรั้วยังไม่ว่านะครับดูอีกทีนึงเขามีรั้วอะไรยังไงไหม นะฮะเพราะลักษณะบ้านเขายังไม่เสร็จและยังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะ ก็เป็นแนวทางครับเนาะ นะหลุม นี่คือห้องโถงนะครับผมใส่ตะไลท์พอสี่ หกลูก มีไฟเนาะทุกอย่างคือเป็นแค่แนวทาง ยังไม่ได้บอกว่านี่คือแบบจริงเพราะผมต้องดูแบบจริงๆของการอ่าของของเจ้าของเจ้าของ เจ้าของอาคารผู้รับเหมาหรือเจ้าของบ้านอีกทีนึงว่าแบบตรงไหนอะไรจะเหมาะสมไม่ได้ย้ายเปลี่ยนถูกอะไรถูกประมาณนี้ครับเนาะก็เป็นแนวทางในการทำนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ คร่าวๆนะครับเนาะ ก็ให้กับใครที่คิดทำไฟบ้านแล้วไม่รู้จะออกแบบอะไรยังไงก็ปรึกษาอะไรกันได้นะครับเนาะ นะครับส่วนเรื่องโคมไฟก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะแบบไหนให้เข้ากับบ้านให้เข้ากับสีบ้าน สีบ้านแบบนี้ใช้โคมไฟสีนี้อะไรอย่างนี้วันนี้มันมีเยอะแยะครับมีระยะมีโคมฝังมีอะไรโอ้เยอะแยะเลยสมัยนี้เป็นพันๆอย่างครับเฉพาะโคมไฟนะครับเนาะก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ